โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะผมอยู่ในเกมของ Roblox นะครับในวันนี้ในแบบของ All Star Tower Defense นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปในวันนี้นะทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่านารูโตะเรานะแต่เป็นนารูโตะในเวอร์ชั่นที่เรียกว่าดีวะ จะเรียกว่าอยู่ในศึกตัดสินไหมอยู่ในภูเขาอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ใน Starpass นะซึ่งเป็นตัวละครที่ไปอยู่ฝั่ง Starpass ฟรีซะด้วยนะซึ่งก็โอเคถือว่าใช้ได้อยู่นะผมนะสำหรับตัวนารูโตะตัวนี้นะแล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัว meta ด้วยนะอันนี้ยังไม่ชัวร์แต่เห็นเขาลือมาอย่างนั้นนะผมนะก็โอเคนะเดี๋ยวมาส่อง stat เริ่มต้นของนารูโตะตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผมนะโอเค Early Zaruto นะผมนะจะมี stat speed ที่7วินะผมนะแล้วก็ damage ที่ 2,000 นะผมแล้วก็ระยะที่60 เมตรนะผมนะซึ่งก็เป็นตัวที่ก็โอเคนะดูจาก stat เริ่มต้นดูนะก็เอาไปลงดันแรกๆได้เหมือนกันนะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู skill effect ของนารูโตะในร่างนี้กันเลยแล้วกันนะโอเคตัดครับผม
Later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในเกมแล้วกันนะผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอานารูโตะเอ้ยไม่ใช่นารูโตะดิเพิ่มเลือดสัก100,000ก่อนแล้วกันเนาะเป็นแบบ basic soft ๆไปนะผมนะ โอเค อ่ะราคาเริ่มต้นในการวางอยู่ที่ 2,000 นะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแพงนะ โอเค skill นารูโตะ เข้าปลาอะไรวะคุณไนท์ป่ะเนี่ย น่าจะใช่นะปลาคุณไนท์นะผม7วิค่อนข้างนานนะ โอเคมาขั้นแรก 3,000 ครับผมนารูโตะนะ ตีครั้งแรกก็ 17,000 เลยเหรอ เรียกว่าแรงขึ้นนะโอเคขั้น2 5,000 ครับผม ระยะเพิ่มขึ้นไหมระยะเพิ่มขึ้นด้วยนะ damage ก็แรงขึ้นแล้วก็ตีเป็นทรงแบบวงกลมไปด้วยนะโอเคขั้น3 5,000 ครับผม โอเคแรงขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนไปด้วยป่ะเนี่ย เฮ้ยดูดีนะดูดีดูดี เราจะเพิ่มขึ้นไปสักประมาณ500,000แล้วกันเนาะ500,000ไปเลย ยับยับนะครับผม โอเค503,000นะครับผม มาโอเคครับผม ต่อไปในขั้นที่4เดี๋ยวนะ 5,000 บาทนะผม เริ่มตีเป็นแสนละ ว้าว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  skill แยกเงาพันล่าง 7K แม่งโคตรเท่ว่ะ โอเคมาขั้นสุดท้ายผม 5,000นี่ผมนะ damage 130,000นะผมนะ ไหนดูดิสิว่ามันจะตีแบบไหนอ่ะ อ๋อเอฟเฟกต์อยากตีแบบนี้เหมือนเดิมนะผมนะ นี่ก็ไม่ได้แย่นะเลเวล1นะ ผมว่าโอเคเลยโอเคเลยตัวนี้แล้วก็วางได้กี่ตัว มากกว่าได้ประมาณ8ตัวด้วยถือว่าเฟี้ยวนะผม โอเคเดี๋ยวเราจะเอาทำการ buff ต่อนะซึ่ง buff ที่ผมจะใช้เป็น buff เออร์วินนะเลเวล175แล้วก็แบบไม่ใส่ orb ด้วยนะเหมือนเดิมนะ step เดิม ที่ผมใช้เออร์วินเพราะว่ามันง่ายดีนะผม โอเค อันนี้ damage อยู่ที่132,000นะโอเคเดี๋ยวจะเพิ่ม damage โดยการ buff 4 stack ไปนะ ป้าบป้าบป้าบโอเคจาก130,000จะเป็น 390,000เลยเว้ยทุกคนโคตรเยอะนะผม โอเค damage บอกเลยว่าค่อนข้างเด็ดนะถึงแม้ว่าราคามันจะวางแพงไปหน่อยนะแต่ก็โอเคมันต้องมีตัวฟาร์มด้วยนะสำหรับคนที่จะเอาไปลงดันแรกๆนะผมนะ ก็โอเคนะสำหรับการรีวิวตัวละครนารูโตะในเวอร์ชันร่างเขาเรียกว่าไงร่างนี้นะแล้วก็อยู่ใน Star Pass ของฟรีด้วยนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันผมนะโอเคถ้าเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับตัวไปก่อนสวัสดีครับผม